อีกรอบหนึ่งครับ
เออฟลุกแน่ฟลุกแต่เออเอาใหม่
อีกรอบหนึ่ง
แหมมองตารู้เลยอ่ะ
มือห่างนิดนึง บางคนนะครับเขาจะสลับไว้มือหนึ่งบางคนเขาจะเก็บไว้มือเดิม
เออ
บางคนที่เขาจะ trick เราเนี่ยคือเขาไปอีกมือหนึ่งแล้วเขาย้ายกลับมาแต่ผมรู้สึกว่าคุณควิกเนี่ย น่าจะพยายามหลอกผมเขาไม่ได้ใส่มือนี้เขากลับไปเป็นมือนี้ครับโชว์ให้ทุกคนดูครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอ คนเล่นเพิ่มอีกคนนึงได้ไหมครับ
ทีมงานมา
สวัสดีครับ
ควิกแหมคนนี้ ชื่อเสียงโด่งดังวันก่อนมาขายกระเพาะปลากลางรายการได้ 45,000คนนี้
อ่า อ๋อ
<laughs> หมดยางตังหมดยัง
<laughs> วันนี้ดู วันนี้ไม่ได้45,000นะครับ
ไม่ได้นะไม่ได้มาควิก
ผมเล่นกลง่ายๆครับเกี่ยวกับ
ลูกเต๋า
ลูกเต๋าเหตุผลที่คนเขาสร้างลูกเต๋าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความสุ่ม ถูกต้องไหมครับ
ก็การสุ่มการเสี่ยงทายการเสี่ยงอะไรใช่
ถูกต้องครับ รบกวนเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมกับชื่อคุณอะไรนะครับ ควิกครับ คุณควิกนะครับไม่ทราบว่ามือไวไหมครับสมชื่อนะ
โอ้ไวมากไอ้นี่ เชิญครับ
โอเคครับง่ายๆครับผมให้หยิบลูกเต๋าครับ แล้วเอาไปไว้ด้านหลังเราจะเล่นเกมกันง่ายๆครับ ผมจะลองให้นึกว่าเราจะใส่มือซ้ายหรือมือขวานี่เป็นเกมที่อาจจะเคยเล่นตอนเด็กๆนะครับใส่มือไหนก็ได้ปุ๊บแล้วยกมือขึ้นมาสองมืออย่างนี้ครับกำมือให้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
แล้วผมจะหันมาอย่างนี้
อืม
โอเคส่งสีหน้าเฉยแล้วผมนึกถึง มือนี้ครับไม่ต้องพูดอะไรนะครับ มือนี้ครับ ผมมั่นใจอยู่มือนี้แน่นอนเปิดโชว์ให้ทุกคนดู อาจจะคิดว่าโชคดีครับขออีกรอบหนึ่งไว้ด้านหลังอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เออ มัน ฟลุ กอ่ะ
รอบแรกอาจจะ50-50อีกรอบหนึ่งครับ
เออฟลุกแน่ฟลุกแต่เออเอาใหม่
อีกรอบหนึ่ง
แหมมองตารู้เลยอ่ะ
มือห่างนิดนึง บางคนนะครับเขาจะสลับไว้มือหนึ่งบางคนเขาจะเก็บไว้มือเดิม
เออ
บางคนที่เขาจะ trick เราเนี่ยคือเขาไปอีกมือหนึ่งแล้วเขาย้ายกลับมาแต่ผมรู้สึกว่าคุณควิกเนี่ย น่าจะพยายามหลอกผมเขาไม่ได้ใส่มือนี้เขากลับไปเป็นมือนี้ครับโชว์ให้ทุกคนดูครับ
มีบางคนอัดเทปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ออกทีวีแพทริกเป็นคนหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็บอกว่ามันไม่ได้การันตีว่าแบบถึงแม้เราจะผ่านซีนเราไม่ได้การันตีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเขา on air เนี่ยจำนวนคนที่เขา on air ได้มันไม่ได้ครบทุกคนคือเขาจะเลือกที่แบบดีที่สุดสำหรับซีซั่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
สี่ผ่านไม่ได้หมายความว่าจะเข้าไปสู่รอบสองต่อไปได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะไม่ได้ on ทีวี
ถูกต้องครับมันก็เหมือนเราไม่ได้ผ่านอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนแบบผิดหวังนิดนึงนะมันรู้สึกมันรู้สึกแบบโหเราแบบทุ่มมากเลยเพราะว่าจริงๆการออกรายการพวกนี้มันไม่ได้เหมือนแบบออกรายการธรรมดาอะไรเงี้ยมันเราต้องใช้การเตรียมตัวแบบหลายเดือนครับกว่าเราจะได้เลือกมายากลที่แบบไปเล่น
fail
on air ได้เนี่ยมันผ่าน step เยอะมากเลยเขาต้องแบบ เอ้ยเราจะเล่นอะไรเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะเอ้ยอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยคือแบบมันเยอะมากครับหลายเดือนครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ที่ให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อีก2 ปีต่อมาเขาก็ติดต่อผมมาอีกทีนึงบอกเฮ้ยสนใจไหมเนี่ยแบบผมก็บอกโอเคอ่ะเดี๋ยวผมก็คิดในใจถ้าเกิดผมไม่ได้ทำอีกทีนึงนะผมคิดว่าผมคงไม่มีโอกาสแล้วแหละมันก็เป็นแบบหนึ่งใน ในความฝันอันหนึงของเราที่เราอยากจะแบบในฐานะนักมายากลนะครับไปในรายการเนี้ย
ถูก
ก็เลยแบบอ่ะลองดูอีกทีนึงแล้วกันถ้าแบบได้ก็ได้ก็มันก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้ step ทุกอย่างแล้วว่ามันต้องผ่านอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นก็อีกหลายเดือนครับก็คุยไปคุยมาเพราะว่า